บรูโน่ยังแฮปปี้ได้เล่นเคียงข้างโรนัลโด บรูโน่ แฟร์นานเดส กองกลางทีมชาติโปรตุเกสของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวถึงคริสเตียโน่ โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ของแมนยูว่า เขามีความสุขที่ยังได้เล่นเคียงข้างโรนัลโด โดยบรูโน่ แฟร์นานเดสเชื่อว่า คู่แข่งในสนามต่างให้ความสนใจเป็นพิเศษกับโรนัลโดในเกมการแข่งขัน และพยายามจะหยุดโรนัลโดให้ได้ สิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่ทำให้แมนยูและทีมชาติโปรตุเกสทำงานง่ายขึ้น การที่ผมได้ลงเล่นกับคริสเตียโน่ในฐานะตัวจริงในเกมมันดีจริงๆนะ เพราะผู้เล่นเคารพคริสเตียโน่มาก และเขายังทำให้ฝ่ายตรงข้ามกลัวว่าเขาจะได้บอลและทำคะแนน อย่างไรก็ตาม บรูโน่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะที่บอกว่า การไม่มีโรนัลโดอยู่ในทีมจะทำให้เขาทำผลงานได้ดีกว่านี้ โดยเขาบอกว่ายังสนุกกับการเล่นเคียงข้างโรนัลโดทุกครั้ง ผมเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในช่วง 4 เกมสุดท้ายโดยไม่มีคริสเตียโน่ ผมยิงได้เพียงประตูเดียว มันไม่เกี่ยวกับคริสเตียโน่หรอก มันเป็นเรื่องของโมเมนตัมกับจังหวะเวลามากกว่า บางครั้งก็ไปในทางที่ดีแต่บางครั้งก็ไม่ดีเท่าที่ควร บรูโน่กล่าวทิ้งท้าย